ครับนี่ครับ ทางเข้าหมายนะครับผมที่จะไป ตกปลาวันนี้นะครับผม อยู่ผมเข้ามาทางหนองเสือข้ามคลอง7มานะครับยังไม่ถึงคลอง8ก็ให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลาะคลองมาเรื่อยๆครับผ่านทุ่งนานะครับนี่ก็เป็นทุ่งนา ก็เป็นครั้งแรกนะฮะสำหรับหมายนี้ไม่เคยมาเลยครับ พอดีไปดูคลิปของ น้าเจนะฮะเดี๋ยวจะลงใต้ลิงก์ไว้ให้ว่าน้าเจช่องอะไรนะครับผม เดี๋ยวลงข้างคลิปให้ก็ได้ครับ เรื่อยๆครับ ยังไม่ถึง ก็มีแต่บ่อนี่ก็บ่อเหมือนกันครับใช่บ่อนี้บ่อไม่รู้ นะ บ่อเยอะมากนะแถวนี้ เป็นบ่อเขานะไม่ใช่บ่อเรา <laughs> แต่ที่จะมานี่คือเป็นบ่อ หลายไร่ฮะหลายไร่เป็นบ่อดินทั่วไปนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมใกล้ๆจะถึงหมายแล้วฮะ ยังไงรอติดตามชมครับผม บรรยากาศดีๆครับข้างทางครับผม ครับผม เป็นแต้ม3ครับแต้ม ผมยังไม่ได้เปิดตัวฮะเพิ่งวางคันยังลงคันยังไม่หมดเลยครับวันนี้ อันนี้เป็นแต้ม3ปลาตะเพียนไซส์สวยครับ2แต้มนั่นเป็น ปลาอ้าวลืมชื่อปลาละ ปลาสร้อย <laughs> 2แต้มนั่นปลาสร้อยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเปิดตัวแป๊บหนึ่งฮะกินเร็วครับวันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมโอเคครับแต้มสวยๆตะเพียนครับ กดแล้วนะ สวัสดีครับผมพบกับมือเก่าฟิชชิ่งอีกแล้วครับผมวันนี้พาพี่ๆน้าๆและทุกๆท่านนะฮะที่ชอบและรักในการตกปลานะครับผมมาที่หมายบ่อดินคลอง7นะครับผมหนองเสือ ก็คือหมายนี้ผมดูในคลิปของน้าเจนะฮะน้าเจช่อง JJ Channel นะฮะก็คือดูคลิปน้าเข้ามาตกก็สนใจครับเพราะเป็นหมายที่ก็ไม่ไกลเกินไปนะฮะ อยู่ระหว่างคลอง7กับคลอง8หนองเสือฮะระหว่างกลางก็ข้ามคลอง7มาก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วเลาะมาเรื่อยเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้พิกัดคลิปให้นะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงตรงเฮ้ย 10 โมงครึ่งพอดีฮะ 10 โมงครึ่ง สักครู่นี้ผมวางคันไป กำลังวางคันไปได้สัก 3-4 คันก็ได้มาเป็นปลาสร้อย2ตัวตัวเล็กๆฮะแล้วก็ตะเพียนอีกแต้มหนึ่ง ตอนนี้ยังเหลืออีกคันหนึ่งยังไม่ได้ลงฮะ ก็หมายนี้เป็นหมายที่ ไม่เคยมาตกเลย <laughs> เป็นครั้งแรกของผมเลยนะฮะก็ดูในคลิปของน้าเจเขาเนี่ยแหละครับดูเขารู้สึกน้าเจเขาจะมาตก2ครั้งก็ได้ตัวอยู่2ครั้งเลย ดูแล้วก็สนใจจะทักน้าเจไปว่าอยากจะมาเหมือนกันก็เลยวันนี้มาลองดู วันนี้ก็ โลกมันแคบด้วยให้ไปเจอช่องนัดดนเหมือนกัน <laughs> นัดดนก็ตกอยู่มุมนู้นครับ
ทิศม่วง
ลงคันไล่ๆกันไม่ได้นัดกันนะฮะมาเจอกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่ๆน้าๆที่เข้ารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะไงก็รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสิ่งที่ลืมไม่ได้อย่าลืมกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้ด้วยนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้รับชมก่อนใครนะฮะจะมีการแจ้งเตือนไปที่มือถือที่กดกระดิ่งไว้นะครับผมโอเคครับวันนี้หมายบ่อดินคลองเจ็ดหนองเสือนะฮะจะมีแต้มมีตัวได้สัก มีนางฟ้าหรือเปล่าเห็นนะเจเขาได้ไซส์นางฟ้าด้วยฮะก็ไม่แน่นอนฮะเหยื่อใครเหยื่อมันแล้วก็ อากาศวันนี้ถือว่าโอเคมีแดดด้วยครับแต่ก็มีเมฆฝนนิดหน่อย รอติดตามผลงานครับวันนี้จะมีนางฟ้า หรือจะไม่ได้นางฟ้ารอติดตามผลงานครับผมโอเคครับ อ้าวผมมาดูให้ดูแนะนำเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ก็เป็นเหยื่อสูตรเดิมๆเลยครับผม ที่ผมใช้ประจำทุกหมายก็เหยื่ออย่างเงี้ยฮะ ก็เหยื่อผสมเองปั่นเองนะครับผมตะกร้อวันนี้ใช้ตะกร้อรีเวทแค่2 เซนนะฮะ ลูกเล็กๆเหมือนเราไปตกตะกร้อหน้าดินเหมือนไปตกตามคลองเปรมคลองละสิทธิ์เหมือนกันครับผมไม่ต้องปั้นใหญ่นะ เหยื่อเป็นน้ำไม่ไหลอย่าไปปั้นแน่นเหนียวนะครับผมปั้นเป็นร่วนๆไม่ต้องให้มันเหนียวมากฮะให้ลงน้ำให้มันฟู่ฮะให้มันกระจายตัวนะครับให้มันแตกตัวได้ง่ายนะครับประมาณนี้ครับผม โอเคครับเหยื่อที่ใช้วันนี้ประมาณนี้นะครับ ผมจะพาเดินดูหมายครับนี่ผมก็วางคันตรงนี้ครับผม คันยาว9ฟุต2คัน7ฟุต2คันแล้วก็คันเล็กๆอีก3คันนะฮะ เดี๋ยวอาจจะลง9ฟุตอีกคันหนึ่งยังไม่ได้ประกอบคันนะครับผม รถผมก็จอดเนี่ยฮะถอยหลังมาจอดตรงนี้ได้เลยฮะนี่ก็อยู่ใต้ ร่มที่เรามาปักไว้นะครับ หมายโอเคฮะนี่ขยะครับทุกๆหมายฮะ เนี่ยผมเพิ่งมาเจอเนี่ยแหละครับ ก็ทิ้งไว้อยู่ฮะแต่ไม่กระสเปะสปาหุ่นไปใน ดงกระถินก็มีครับเดี๋ยวผมจะเก็บใส่ถุงไปทิ้งให้นะฮะไอเนี้ยถ้าเผาคงจะลำบากฮะเดี๋ยวผมเก็บให้นะฮะเดี๋ยวเก็บไปทิ้งท้ายคลิปก่อนนะครับ เดินออกมาปุ๊บ เนี่ยครับหมายก็ เมื่อกี้ผมก็เข้ามาจากทางนี้นะครับ ตรงไปนี่จะไปคลองเจ็ดฝั่งหนองเสือนะฮะไม่ไกลนะครับผม น่าจะไปประมาณสัก6 กิโลฮะ จากที่ผมจุดผมตกไปถึงปากทางถนนคอนกรีตนะฮะประมาณ6 กิโลนะรถนดลนะฮะ สีขาวฮะ รถนดล แกกลางเต็นท์แกแล้ว <laughs> นะฮะ เนี่ยรถผมก็จอดอยู่ประมาณนี้ครับ ตกได้นะฮะบ่อกว้าง100 กว่าไร่ครับผมว่าบ่อน่าจะเป็นร้อยไร่ขึ้นนะครับ กว้างขวางฮะบ่อไม่เสียเงินฮะบ่อฟรีมาก็รักษาความสะอาดกันแค่นั้นครับผมช่วยๆกัน จะได้มีหมายตกปลาเรื่อยๆนะครับ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยอ้าวประตู นี่ก็ประตูครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราติดตามผลงานกันต่อไปครับวันนี้ครับ
จากซ้ายมือพ่อสีก็บอกจากซ้ายมือไงสีส้มอ่ะ นั่นน่ะตอดอยู่
โอ้ย ปลาสร้อยครับ
นั่นแหละทำปลาส้ม
ปลาสร้อย เนี่ยไซส์แบบนี้ได้ตัวนี้แต้ม3มาไซส์แบบนี้ปลาสร้อยครับ หมายที่นี่ปลาเล็กปลาใหญ่กินเบาเหมือนกันนะฮะ กินไม่แรง ปลาสร้อย มันกินคันเล็กตั้งนานแล้วครับ แต่มันไม่ดึงฮะตัวมันเล็ก ถึงไม่อยากจะวัด ปลาสร้อย อันนี้ใหญ่ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงครับปลาสร้อยครับ
อืม อันนี้ได้อยู่
อันนี้เดี๋ยวโอเคอยู่เมื่อกี้เล็กเล็กกว่านี้ปล่อยไปแล้วครับ
น่าจะตัวใหญ่นั่นน่ะตะกี้น่ะ อ๋อ ปลาหมอ
ปลาหมอตะกับครับ ปลาหมอตะกับครับผม ปลาหมอตะกับอีกแล้วครับ <laughs> เราก็นึกว่าไซส์ใหญ่ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 11:24 นาทีนะครับ ก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วฮะผมเริ่มลงคันตอน 10:30 นะครับผม ยังไม่เปิดตัวได้ตะเพียนแต้มสวยก็โอ้โหคิดในใจน่าจะโอเคแล้วแหละ หมายนี้ไม่น่าจะแห้วครับแต่ ลงคันไปได้ประมาณสักเกือบชั่วโมง <laughs> มีแต่ ปลาสร้อยครับผมปลาสร้อยปลาตะกับไซส์เล็กมาก แต่ปลาสร้อยนี้ถ้าได้เยอะว่าจะเอากลับไปทำปลาส้มนะฮะ นะประตูนะ
ใช่
ประตูเขาชอบปลาสร้อยทำปลาส้มเขาบอก เนื้อโอเคอยู่ฮะ ยังไม่มีปลานิลไซส์ครึ่งโล ไซส์โลนางฟ้าไม่ให้เราเห็นนะครับช่วงนี้ ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วยังไม่มีปลานิลมาสักแต้มเลยอะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ยังไม่ได้ครับก็มีปลาตะเพียนปลาหมอตะกับแล้วก็ปลาสร้อยนะฮะ หมายก็โอเคนะผมว่าเงียบดี เงียบดีแล้วร้อนด้วยวันนี้ <laughs> วันนี้ ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกไม่น่าจะตกนะแดดเปรี้ยงเลยครับวันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะฮะเป็นวันพฤหัสนะฮะ ฝนก็ตกเกือบทุกวันครับช่วงนี้แต่วันนี้อาจจะตกช่วงเย็นนะครับ หมายธรรมชาติฮะ ที่ผมเคยบอกไม่มีอะไรแน่นอน ก็ไม่แน่อาจจะมีไซส์ โล2โล3โลมากินหรือเปล่าเพราะว่าที่ผมดูช่องน้าๆเขาตกอ่ะน้าเจเขาตกเขาก็ได้ยี่สกเหมือนกันนะ ไซส์น่าจะประมาณโลกว่า2โลเหมือนกันนะ มันน่าจะมีทั้งปลายี่สกปลาตะโกก ปลานิล ปลากระมังเนี่ยผมยังไม่เห็นช่องเขาน้าเขาได้นะ เขาได้ ตะโกกเขาได้ฮะ ตะโกกปลาหมอตะกับยี่สกปลานิลเนี่ยให้มีแน่นอนปลาสร้อยเนี่ย ตะเพียนมีกระมังไม่มีนะฮะกระมังยังไม่เห็น บ่อดินบ่อนี้อาจจะไม่มีกระมัง โอเคฮะยังไงรอติดตามผลงานต่อไปครับผมในวันอากาศร้อนมากครับวันนี้ ลงกินเลยอ่ะ <laughs> นี่แต่ปลาสร้อยครับ
ไม่เป็นไรได้เยอะทำปลาส้ม
กินปั๊บ ปลาใหญ่ไม่เข้า ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 35 นาทีนะครับ ผ่านไป2 ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมง 5 นาที ตอนยังไม่เปิดตัวนี่โอ้โห <coughs> ปลาตะเพียนไซส์สวยก็มากินก่อนแล้วก็ปลาเล็กๆก็มากินตามนะคิดว่าน่าจะมีแต้มใหญ่เข้าแน่นอน2 ชั่วโมงผ่านไปยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่มีแต้มใหญ่เลยครับ มีแต่ปลา นกขาปลาสร้อยมากินกับปลาหมอตะกับแค่นั้นครับ แล้วผมก็งงมากวันนี้เป็นวันธรรมดานะวันพฤหัส รถ ผมว่าเต็มทุกซอกครับวันนี้ เหมือนกับว่าน้าๆเขาคงจะได้ดูในคลิปเนี่ยลงใน YouTube หลายๆช่องนะฮะ ก็เริ่มมาตกปลากันเยอะ เมื่อกี้ก็มาถามผม2 คนแล้วฮะ ก็ลงได้ครับหมายลงได้หมดนะฮะหาทำเลดีๆลงแล้วก็ เน้นอย่างเดียวคือเน้นเรื่องความสะอาดนะเนี่ยที่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเก็บใส่ถุงให้หมดเลย ก็ทิ้งเป็นกองไว้เหมือนเดิมฮะทิ้งไปเรื่อยๆไม่มีใครเก็บก็หมายก็จะถูกปิดเหมือนเดิมผมว่านะ2 ชั่วโมงยังไม่มีแต้มเลยพี่ๆนะแต้มใหญ่ไม่มีนะฮะมีแต่แต้มเล็กๆรอติดตามผลงานต่อไปครับผม ปลาสร้อยแต่นี่ไซส์ใหญ่ไหม ปลานิลไม่มีวันนี้ไม่ได้เข้าเลย ดูไซส์เล็ก เอาหมอนประกับครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แหมเราก็นึกว่าปลานิล ตามหาปลานิลไม่เจอวันนี้ นะไซส์โอเคอยู่นะตัวนี้ เอาแล้วนะปลาเงียบเลยช่วงนี้มาเก็บขยะกันครับเนี่ยผมก็ใส่ถุงนะฮะ กันไว้ก่อนครับ เนี่ยเป็นถุงเลย แต่มันไม่มีใครไปทิ้งหรอกครับ ถ้าไม่เก็บ นี่ครับ เป็นทิชชู่ นี่ครับ หมายที่ผมมาตกหมายในวันนี้นะครับก็คือ มันมีถุงแล้วแต่มัน ไม่มีใครไปทิ้งนะฮะก็กองอยู่งั้นน่ะเก็บแล้วก็เดี๋ยวผมใส่รถไปทิ้งครับ เนี่ยครับ หมายธรรมชาติ หมายธรรมชาติช่วยๆกันครับเพราะว่า นี่ถ้าผมไม่เก็บทิ้งไว้เรื่อยๆผมไม่รู้ว่าเจ้าของที่หรือมีคนดูแลบ่อเนี่ยบ่อดินเนี่ยฮะที่เราตกฟรีเนี่ย เขามาดูก็อาจจะปิดหมายกันเพราะว่า นาๆเรื่องมากันตกกันเยอะแล้วครับก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยฮะ เอาของเรากลับก็ยังดีกว่าเอาของเรามาทิ้งไม่ต้องไปเก็บของอื่นทิ้งเอาของเรากลับก็ยังดีกว่า เอาของเรามาทิ้งนะครับผมยังไงก็ช่วยกันนิดนึงฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวใส่รถไปทิ้งให้ครับผม ปลาหมอตะกรับอีกแล้วครับ ปลานิลไม่ได้เลยครับวันนี้มีแต่ปลาหมอกับปลา หมอตะกรับกับปลา สร้อยครับ ไซส์ก็โอเคอยู่ ก็ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:40 น.แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ปลานิลเลยครับ มีแต่ปลาสร้อย ได้แต่ปลาสร้อยอย่างเดียวปลาสร้อยปลาหมอตะกับแค่นั้นนะฮะแล้วก็ปลาตะเพียน จะเกือบบ่าย 3นะฮะ บ่าย 2:40 น.แล้วเหลืออีกเวลาอีกประมาณสักชั่วโมง 20 นาทีครับสัก4 โมงก็น่าจะเก็บคันแล้วครับผม ดูซิว่าจะได้ปลานิลสักแต้มไหม หมายธรรมชาติกันอย่างนี้ครับเมื่อกี้ผมเดินไปดูนะทางนู้นเขาก็ได้นะ ได้ปลานิลแต่ไซส์ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะเต็มที่ก็ประมาณ5 นิ้ว ฝ่ามือน่าจะมีตัวหนึ่ง นั้นก็ประมาณ4 นิ้ว3 นิ้วครับ นาดนก็น่าจะได้ประมาณสัก 4-5 ตัวฝั่งนู้น แต่ทางเราไม่มีปลานิลมีแต่ปลาสร้อย ปลาตะเพียน อ่ะลุยต่อไปครับพี่ๆนะ อีกสักชั่วโมงกว่าๆครับ ดูสิจะได้ปลานิลสักตัวเขาไหม โอเคครับผม มีปลาแน่นอนตั้งนาน ที่มันดึงตั้งนานแล้ว
<laughs>
เราอยู่ดงปลาสร้อยครับ ไซส์อันนี้ก็ไซส์เล็กโอเค
ได้อยู่
ณดลนะฮะมาทักทายครับผมนี่ครับณดลครับ
ครับสวัสดีครับ
ณดลนะฮะช่องทิศหัวฟิชชิ่งนะครับผม ก็มาเจอกันวันนี้โดยที่ไม่ได้นัดหมายฮะมาเจอณดลโดยบังเอิญนะครับณดลก็ถ่ายคลิปใกล้ๆกันนะฮะห่างกันประมาณสัก20 เมตรเนี่ยครับผมก็ฝากช่องณดลไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ณดลไม่ได้ลงคลิปเลยครับช่องทิศหัวฟิชชิ่งนะครับผม วันนี้ณดลน่าจะมีไซส์น้องๆนางฟ้าหลายตัวเลยครับแต่ผมไม่ได้เลยครับโอเคครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่องณดลด้วยนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับผม
เอาตาย
ไม่ใช่ โอ้
โอ้โหเกาะ
ปลาสอยแล้วมั้งเนี่ย โอ้ปลาหมอตะกับ
โอ
โอ้เดี๋ยวจะปลายนี่เว้ย
้
<laughs> โอ้ปลาหมอตะกับครับ
ครับไปนั่งนะครับ
ครับโอเคครับนดล
จ้าจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ดีนดลแก กลับไปปิดคลิปครับ <laughs> เดี๋ยวกลับไล่ๆกันนี่ครับผม ปลาหมอตะกับครับ
ท้องป่อง
ป่องเลยโอ้ดึงหรือว่าจะปลานิล
<laughs>
ท้ายคลิปจะได้ปลานิลสักตัวไม่ได้วันนี้ ยอม ดึงสวยนะตึ๊ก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  ก็ปลานิล ครับพี่ๆนะตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:29 น.แล้วนะครับ ลงเหยื่อเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับผม
จ้า
ก็อีกครึ่งชั่วโมงฮะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมานับแต้มกันครับผมได้ไม่ได้ วันนี้ไม่เจอปลานิลจริงๆครับยอมเลยครับผม ก็ได้แต่ปลาหมอตะกับกับไปปลาสร้อยฮะแค่นั้นนะแล้วก็ตะเพียน เดี๋ยวดูฮะว่าจะได้สักกี่แต้มนะฮะ ถ้าเป็นแต้มใหญ่ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่แต้มมันเล็กไปหน่อยครับวันนี้ โอเคครับผมครึ่งชั่วโมงครับผม ถึงทวนสักตัวนะ ดึกๆหน่อย เอานี่เอา เอาเล็กก่อน หนีไม่พ้นปลาสร้อยจริงๆเลย ยอมเลย ท่านใหญ่ก็กินนะเมื่อกี้ ปลาสร้อยแล้วครับ แล้วหมายตรงที่ผมตกนี่มันหญ้าค่อนข้างจะเยอะ อาจจะมีผลว่าปลาอาจจะไม่ค่อยเห็นมันก็เล็กๆน้อยๆฮะเป็นผลเล็กๆน้อยๆถ้าหญ้ามันบังเหยื่อมันก็ไม่เห็น หญ้าเน่านะฮะ อ้าวตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3:47 น.นะครับ เงียบครับมันก็กินแต่มีแต้มเล็กๆฮะ เดี๋ยวต้องเดินทางกลับอีกครับผมอ่ะประตู ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:47 น.ฮะที่ไปดูนาฬิกาที่รถนะครับเดี๋ยวมาดูแต้มกันครับผม ขึ้นไปหน่อยครับแดดจะได้ไม่ร้อน นี่แหละ แต้มเรานะครับ วันนี้ <laughs> ก็มีตะเพียน ปลาสร้อยน่าจะประมาณ3 4 5 6 7 8 9 10 6ปลาหมอตะกาบตัวนี้เล็กไปปล่อยเนาะ เนี่ยเนาะ
อืม
อันนี้เล็ก ปล่อยไป ปลาสร้อยปลาตัวไปทำปลาส้มเนาะ
อืมได้อยู่ได้อยู่
ปลาหมอนี่ก็น่าจะได้อยู่มั้งเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ปลาสร้อยก็ปลาหมอตะกับเนี่ยได้ไซส์โอเคอยู่5ตัว ปลาสร้อย3 6 9 12 16 15ตัวครับปลาสร้อยปลาตะเพียน1แต้มครับ ถ่ายรูปไปไหม นี่ครับ นะ ประตูถ่ายรูปได้ด้วย เอ้า เต้นดีจังวะ โอเค เดี๋ยว เราใส่น้ำไว้ก่อนเดี๋ยวจะติดพันนะ โอเค ก็สู้มาจนถึงบ่าย 3:47 นาทีแล้วครับ คงไม่ไหวแล้วฮะมันเงียบมากแล้วปลานิลก็ไม่ได้ด้วย ก็คิดซะว่าผมมาเปิดหมายใหม่ให้พี่ๆน้าๆที่อยากจะมานะฮะเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็ขอบคุณช่อง JJ Channel ด้วยนะครับผมนะเจ แกก็มาตกตรงเนี้ยสองครั้งแล้วแกก็โอ้โหได้ไซส์นางฟ้าผมไม่ได้เลย ก็ยอมฮะสู้ อาจจะเป็นที่หนึ่งเหยื่อเราอาจจะไม่ใช่สายของหน้าดินหรืออะไรหลายๆอย่างฮะองค์ประกอบ ทั้ง อากาศแต่อากาศวันนี้ไม่เกี่ยวเลยอากาศดีมากวันนี้ ก็ที่เหยื่อกระดวงเราด้วยแหละครับผม ก็สู้จนมาถึงบ่าย 3:47 นาทีนะฮะก็เหมือนเดิมฮะพี่ๆน้าๆที่เข้ามารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่ง ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมสิ่งที่ลืมไม่ได้อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งให้ด้วยนะครับ เวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้รับชมก่อนใครจะมีการแจ้งเตือนไปที่มือถือพี่ๆน้าๆและทุกๆท่านนะฮะที่กดกระดิ่งไว้นะครับผม ก็สู้จนมาถึงบ่าย 3:47 นาทีแล้วครับผมโอกาสหน้าผมจะไปที่ไหนช่วยรอติดตามผลงานจากมือเก่าฟิชชิ่งต่อไปครับผมโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ประตู นิดนึง นี่ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวผมเอาไปทิ้งเพราะมันเผาไม่ได้ฮะลมมันแรงเดี๋ยวมันลามหญ้าลามอะไรเขาจะลำบากอีก อันนี้ฮะ เราเก็บแล้วเรียบร้อยประตูมาดูในประตูไปนั่งตรงนี้ได้เลยนะครับสภาพ ทุกๆหมายนะฮะช่วยกันหน่อยครับเรื่องขยะนะครับผมโอเคครับผม ก็ได้ทั้งหมด21แต้มนะครับ เป็นปลาตะเพียน1ปลาหมอตะกับ5เอาเต้นไปปลาสร้อยอีก15แต้มครับ โอเคครับประมาณนี้ครับผม เอานี่นะครับผม เป็นผลงานของป้าตู่นะฮะ ที่ทำปลาส้มนี่คือปลาส้มปลาสร้อยนกเขานะฮะที่ตกได้จากคอ ที่ตกได้จากบ่อดินคลองเจ็ดหนองเสือนะครับ นี่ครับสีสันครับปลาสร้อยนกเขานะครับปลาสร้อยจะมี2ชนิดนะครับเป็นปลาสร้อยแม่น้ำทั่วไปจะไม่มีลายจุดสีดำๆนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะลายจุดสีดำๆ ตรง ปลายหางมันนะฮะอันนี้คือปลาสร้อยนกเขานะฮะ จะมีลายจุดสีดำ1จุดนะครับผม ทำปลาส้มอร่อยมากครับ ได้มาทั้งหมดกี่แต้ม10 กว่าแต้มนะวันนั้นนะ
15 แต้ม
15 แต้มนะฮะจากบ่อดินคลองเจ็ดนะฮะหมายนี้ต้องไปซ้ำแน่นอนครับพี่ๆนะ ที่มารับชมท้ายคลิปแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปซ้ำใหม่ต้องตามล่าหาปลานิลให้ได้ครับหมายนี้โอเคครับผมประมาณนี้ครับผม